สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน <coughs> เหยียบคอหน่อยกินส้มตำมา วันนี้เนี่ยเป็นศึกประลองระหว่าง monster หนึ่งกับ monster หนึ่ง นั่นก็คือ โกเลมต้นไม้กับ ฉลาม เหล็กใช่ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกมันใช่ไหมจอจี้ใช่แล้วจ้ะจิมมี่ ทหารรักษาก้อนหุ่นยังไม่ครบ นายต้องคุ้มกันพวกเราเป็นอย่างดีนะ ไปพวกนี้มันกระโดดสูงมาก ลบสรับ แล้วตอนนี้นะครับศึกก็ได้เริ่มแล้ว เราก็จะเอาหน่วย แบบหน่วยเขาเรียกว่าอะไร หน่วยเสี่ยงชีวิต คืออันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่จะไปเนี่ย ก็คือคนนี้นั่นเองนะครับใครอ่ะไม่ใช่ผมใช่ไหม ใช่แล้วเราไม่ใช่หน่อย นี่นะ ก็รู้ประสบการณ์มาเยอะ คือแบบนี้อ่ะจะตายก็ตายไปได้ โอเคคุณไปด้วยเลยครับ เฮ้ย โอ้ยคุณแทงผมทำไมเฮ้ย คือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ อ้าวคนให้ไปไหนวะ
เมื่อกี้เขาทำงานผิดพลาดกันนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เราจะมาสึกกลายไปรอแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้มันโง่ครับ ก็แค่โยนยาลงไปก็โอเคแล้วครับ
นี่คือ Dark Blade ที่หลายๆ
เอาให้มายังไงเนี่ย
คนอยากได้
โอเคโยนลงไปเองนะครับ ไอ้เจี๊ยบเอามาเถอะจึงเดินไปที่ยอน เฮ้ย โอเคไอ้เจี๊ยบโอ้ยยายยังอยู่อย่างนี้เนี่ย นี่ไม่นอนลบไปเลย เนี่ย ก็โยนยาลงไปเลย วิ่ง
โอ้ยมาโดนฉันทำไมเนี่ย
ผิดคนขอโทษนะครับ ตอนนี้ก็หย่อนยาลงไปแล้ว วิ่ง
ไอ้ตัวอะไรมาเปิดแกว
และตอนนี้นะครับก็เริ่มการต่อสู้แล้วนะครับ ของฉลามเหล็กนะครับ ก็ได้มุ่งหน้ามาหา โกเลมต้นไม้นะครับซึ่งไซส์ตัวต่างกันมากเลย ไอ้นี่ตกใจไหมครับเลยใช้มือของมันครับในการกระโดดตบนะครับ แต่ที่นี่โดนฉลามลากลงน้ำครับ ตอนนี้นะครับฉลามก็ได้ลากเจ้าต้นไม้ลงน้ำแล้วนะครับ
เออช่วยด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋า
มันก็จะพยายามละเอาสมองที่อยู่บนต้นไม้ที่งอกตัวมันเนี่ยออกนะครับ อ๋อช่วยด้วยไอ้นี่มันโหดมาก ทีนี้ครับเพื่อนมันมาช่วยครับ เฮ้ยเพื่อนมันมาจากไหนทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ เพื่อนมันอยู่ในสนามประลองครับแล้วมันทนไม่ไหวมาช่วยครับ ทีนี้ฉลามโดนลุมครับฉลามเด็กมีตัวเดียว สู้ไม่ได้ เราลากลงน้ำแทนครับ โอ้ ฉลามถึงกับตาเหลือกเลยครับ ทุ่มโดนต่อย แล้วไงครับ ฉลามตัวนี้โดนเคว้งไม่ใช่ไอ้ต้นไม้ตัวนี้โดนเคว้งขึ้นไปนะครับ แม้จะเป็นโกเลมก็จริงครับแต่อ่อนแอมากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็ตายไปแล้วเหมือนกันนะครับ แค่กึ่งกึ่งตายดูตามันได้เลย เนี่ยตามันดับแล้วเรียบร้อยครับตาย เลยเพื่อนมันอีกคนเลยยอมแพ้ครับ และก็ชนะในครั้งนี้ก็คือ ฉลามนั่นเองนะครับเอาให้ฉลาม โอ้ ซึ่งคนพนันผู้แพ้นะครับ ก็ต้องโดนเครื่องบด พิเศษนะครับที่ทำมาจาก เหล็กล้วนเลยนะครับ โอ้โห
ฮ่าฮ่า ถ้ามาพนันกับเราไว้อ่ะฮะรอดแน่
แล้วคนที่พนันกับต้นไม้ไว้นะครับ นั่นก็คือข้าวโพดนะครับข้าวโพดต้องโดนบด โอ้ข้าวโพดตายแน่ ไม่รอดแน่ครับโดนแบบนี้ตูมเรียบร้อยครับ โอ้สงสารข้าวโพดเทเลยนะครับโอ้โห ไม่น่าพนันไว้กับไอ้ต้นไม้เลยนะครับ ว้าว และนี่คือสภาพศพครับโอ้โห ไม่คิดว่าสภาพศพจะเละได้ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ แค่กินยาพารา2 เม็ดก็น่าจะหายแล้วเนาะ
เออ ก็ ฝากลูกเมียก็ด้วย โอ้ขอบคุณที่เอามาจากขอบคุณที่ให้พักปากข้าขอกินแล้วนะ
น้ำ
น้ำ
และผมจะมาประกาศรางวัลของผู้ชนะนะครับ รางวัลของผู้ชนะนะก็คือ สเต็กเนื้อ3 ชิ้น โคแล้วก็โฆษณา โอเคครับ ว้าวสเต็กเนื้อ3 ชิ้นหรือว่าฟักทองเนี่ย สเต็กเนื้อเลยครับ กันเลย กินแล้วครับ ไม่เกณฑ์ ทีนั้นก็กลืนลงไปเลยนี่แน่
น้ำอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย
แต่ปวดท้องบอกเลยตอนนี้ เนื่องจากท้องอืดนะครับดี ท้องอืดมากเลยครับมีแบคทีเรียอยู่ในท้องเต็มเลยมันเกี่ยวกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับมีแบคทีเรียอยู่ในท้องเต็มเลย กูต้องไปขี้ซะแล้วจะต้องไปขี้เหรอ
เอออืด อืด
อืด
โอ้ยปูดปาดปูดปาด ปูดปาดปูดปาดปูดปาดปูด โอ้ ถึงเวลาไปขี้ละ
และตอนนี้นะครับเราลองลงมาดูเหตุการณ์นะครับคุณฉลามหายไปไหนไม่รู้เหลือแต่ขี้ที่ อยู่กลางมหาสมุทร
ปูดปาดปูดปาดขี้ไม่เสร็จโว้ยออกไปก่อน ปูดปาดปูดปาดปูดปาด โอ้ขี้ขี้ขี้ ขี้ ขี้
ขี้จนน้ำขุ่นแล้วครับ ไม่นะทะเล
ขอโทษที่ทำน้ำขุ่นขอโทษได้ไหมล่ะ
โอเค
เออ ขอขึ้นมาก่อน ช่วยดันผมหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ โอเคแล้วครับ รางวัลของผู้ชนะไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นคู่แรกเลยนะครับที่ Melon Fight ของเราได้กำเนิดขึ้นนะครับ วันที่สองคือยาระบายนะครับ กินเข้าไปเลย
เอาไงต่อ
คุณก็จะขี้เหมือนเดิมครับ
เอาไม่ฉันไม่อยากขี้ บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
อยากขี้ก็ต้องขี้แล้วครับเพราะตอนนี้ในท้องคุณเนี่ย มีแบคทีเรียเป็นจำนวนมาก แล้วดูไอ้ที่คุณขี้ออกมาเลยครับ Hello motherfucker
โอ้ my god แล้วคุณให้ผมขี้ทำไมเนี่ย ว้า ปวดขี้โว้ยว้าปวดขี้
เพราะว่าใน ที่คุณขี้เยอะนะครับ เพราะว่าในท้องของคุณมีแบคทีเรียเยอะนะครับ ขี้ลงทะเลของผมเยอะนะครับ ผมยังพอมีทุนอยู่
ปวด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  ปวด ว้าว
ไม่คิดว่าเขาจะขี้เยอะขนาดนี้ ดูทะเลของเราสิก็เป็นทะเลขี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็แบบ ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเราเนี่ยมีแค่12ผู้ติดตามเองเฮ้ยแล้วโดนอะไรเดี๋ยวลบเลย ก็บ๊ายบายนะครับ แค่นี้แหละ เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังว่าเสียวๆ โอเคครับบ๊ายบายกดโฆษณา